จะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง MBTI ลองเล่นคำถามแนวจิตวิทยา
MBTI ของแต่ละคนมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลาของมึงเปลี่ยนทั้งคู่เลยตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราเป็นแต่ว่า
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราในช่อง
When we were there
วันนี้เรามาใน topic ที่
จริงจังหรือเปล่าเอ้ยจริงจังไม่จริงจังวันนี้ฉันใส่แว่นมาแล้วรับบทนางวิชาการใช้ความรู้ความสามารถ
การ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง MBTI มันคืออะไรคะคุณ
ก็คือการศึกษาบุคลิกภาพตามแบบวัดบุคลิกภาพของ Myers-Briggs A Study of Personality of Myers-Briggs Type Indicator หรือว่า MBTI นะคะ
ซึ่งแนวบุคลิกภาพของ Myers-Briggs เนี่ยจริงๆมันก็แบ่งได้ออกมาเป็น แปด แบบด้วยกัน ในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีตัวอักษรในการบ่งชี้บอกลักษณะนั่นคือตัว E I S N T F J P ซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันก็คือจะมีกรุ๊ปของมัน เวลาเราทำการทดสอบออกมา มันจะออกมาให้แต่ละบุคคลเนี่ยสี่ตัวจากสี่กรุ๊ปทั้งหมดอ่ะมันมีแปดตัวแต่คือเราจะได้มาแค่กรุ๊ปละหนึ่งตัวมาเป็นของเราเองกรุ๊ปแรกก็คือกรุ๊ปบุคลิกภาพซึ่งมีตัว E กับตัว I ซึ่งตัว E หมายถึง
Extroversion
คนที่ชอบเข้าสังคมแล้วก็มีตัว I ก็คือคนที่ไม่ชอบเข้าสังคมหรือว่าชอบอยู่อย่างสันโดษกรุ๊ปต่อไปจะเป็นในกลุ่มของการรับรู้ข้อมูลจะมีตัว
Introversion
S กับตัว N ซึ่งตัว S หมายถึง
Sensing
คนที่ชอบใช้ความรู้สึกเป็นหลักนะคะส่วนตัว N ก็คือ
Intuition
ก็คือคนที่ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณในกลุ่มถัดมาเป็นกลุ่มของการตัดสินใจก็จะมีตัว T กับตัว F ตัว T หมายถึง
Thinking
คนที่ใช้เหตุผลใช้ความคิดในการทำสิ่งต่างๆส่วนตัว F
Feeling
ใช้ชีวิตตามความรู้สึก ในกลุ่มสุดท้ายก็คือจะเป็นกลุ่มของการใช้ชีวิตจะมีตัว J แล้วก็ตัว P ซึ่งตัว J หมายถึง
Judging
บุคคลที่มักจะมีระเบียบวางแผนตัวถัดมาคือตัว P
Perceiving
คนที่ใช้ชีวิตด้วยความยืดหยุ่นสนุกสนานเฮฮาร่าเริงอันนี้ก็คือคร่าวๆสำหรับความหมายของ MBTI แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือวันนี้เราจะมาทำกันเราสองคนจะมาลอง MBTI test ดูว่าเราอยู่ในกลุ่มไหนซึ่งการทดสอบ MBTI เนี่ยมันจะออกมาได้ทั้งหมด 16 บุคลิกด้วยกันซึ่งก็เป็นเรื่องปัจเจกคราวนี้ก็ถึงคราวที่เราต้องมาลองของเรา
ใช่มาลองดูซิว่า MBTI ของเราจะเป็นอะไรกัน ซึ่ง MBTI มันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าแบบว่าบางทีในอนาคต MBTI คนเราก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้เนาะ แล้วแต่ประสบการณ์ชีวิตของเราที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันด้วยค่ะ ช่วยเราในการพัฒนาตัวเอง แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างนะทุกคน ทำเอาสนุกสนุก
AirDrop เว็บให้หน่อย
จะแปะเว็บไซต์ที่เราทำไว้ข้างล่างนะคะ
ซึ่งคำถามทั้งหมดในเว็บที่เรากำลังทำอยู่ในมีทั้งหมด เก้าสิบหก ข้อ
Take your time นะคะทุกคน
ในแต่ละข้อมันจะมีแบบว่าช้อยให้เลือก ห้า ระดับจากไม่ ตึงตึงตึง ใช่ เริ่มเลยค่ะ
ซึ่งเว็บไซต์ที่เราทำนะทุกคนคือมันสามารถแปลงเป็นภาษาไทยได้นะคะ เผื่อใครแบบว่าสนใจแล้วจริงๆก็ยังแปลงได้อีกหลายๆภาษาทั่วโลกเลยนะคะแต่บางทีมันก็แปลงงงปะมึงว่าปะ
ใช่
อย่างที่เราบอกนะคะทุกคนคือ MBTI ของแต่ละคนมันสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา ซึ่ง MBTI ของเรามันเปลี่ยนไปทุกคนคือแบบเรายังไม่อยากจะเชื่อเลย พอเรามาทำดูอะเออมันก็ทำให้เราอะกลับมา reflect กับตัวเองได้มากขึ้น คิดได้นิดนึงว่าเออช่วงนี้เราแบบใช้ชีวิตไปในทางไหนมากขึ้น
อ้าว
เปลี่ยนปะ
เปลี่ยนเป็น istj เมื่อก่อนเป็น isfj
เนี่ยกูกับมึงเปลี่ยนทั้งคู่เลยอะ
ใช่
แล้วยังเปลี่ยนไปในทางเดียวกันด้วยนะ
เราทั้งคู่เปลี่ยนในกลุ่มการตัดสินใจใช้ชีวิตจากตัว F เป็นตัว T เหมือนกันทั้งคู่ มันเปลี่ยนจาก feeling เป็น thinking มากขึ้น
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราเป็น แต่ว่าไมค์ก็พูดว่าแบบช่วงนี้เราก็แบบใช้แบบความคิดในการแบบตัดสินใจมากขึ้น
ก็ตามวัยอะแหละ
คนเรามันเติบโตแล้วก็เรียนรู้ขึ้นได้ทุกๆวัน
เจ้า MBTI test เนี่ยมันจะมีเหมือนแบบชาร์ตที่บอกว่าคนในกลุ่มนี้มีอุปนิสัยที่เหมาะสมกับคนกลุ่มไหนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ แตกต่างหรือว่าขัดแย้งกับคนกลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีระดับตั้งแต่แบบสีฟ้าเขียวเหลืองแดง
ใช่แล้วขึ้นรูปให้ตึ้ง
พร้อมอัพ ในอดีตอะเรากับมันอะเคยแดงต่อกัน ซึ่งของเราในปีนี้
ก็คือพัฒนาจากสีแดงเป็นสีเหลืองแล้วค่ะทุกคน
การทำครั้งนี้เราได้ istj ส่วนฮาจังได้ ไอ เอ็น
ทีพี
ที พี ซึ่งตัวที่เราต่างกันมันมีอยู่สองตัวจากสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกก็คือการรับรู้ข้อมูลก็คือตัว S กับตัว N อีกกลุ่มนึงก็คือตัวสุดท้ายเป็นกลุ่มการใช้ชีวิตก็คือตัว J กับตัว P ซึ่งเราจะมาลงดีเทลว่ามันแบบต่างกันยังไง
แตกต่างกันยังไงบ้าง ก็อย่างตัว S กับตัว N ใช่ปะคะ ตัว S เนี่ยมันก็คือ sensing หรือว่า sensors ใช่ไหม อย่างในเว็บเนี่ยเขาจะบอกว่า sensors เนี่ยเป็นแบบกลุ่มที่แบบเป็น realistic people คือเขาจะโฟกัสที่ facts แล้วก็ details ก็คือโฟกัสที่ facts แปลว่าอะไร
ความจริงอะไรที่พิสูจน์ได้อะ
details
ก็คือรายละเอียด เป็นคนละเอียดอ่อนมองให้ลึก
เขาจะ apply common sense แล้วก็ past experience to find practical solutions to problem
เป็นคนที่มองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความละเอียดอ่อน ยึดหลักความเป็นจริงแบบจับต้องได้ แล้วก็มักจะใส่ประสบการณ์ในอดีตมาเป็นหลักในการใช้ชีวิตแล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆ
ส่วนตัว N นะคะ หรือ intuitives ก็คือ prefer to focus on possibilities and the big picture easily see patterns value innovation and seek creative solutions to problems ง่ายๆคือเขาจะเหมือนหาแบบความเป็นไปได้ แล้วก็จะมองจากภาพใหญ่ๆ แล้วคือก็จะหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่มันแบบมีความแบบ creative อะไรประมาณนี้มากขึ้น
นั่นไง รับบทเป็นนางนางแสวงหา ซึ่งนั่นคือจุดแรกที่เราไม่เหมือนกันหลัง
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราไม่เหมือนกันก็คือตัวสุดท้ายนะคะ
เป็นเรื่องของการใช้ชีวิตก็คือตัว J กับตัว P ซึ่งตัว J ก็คือ
Judgers นะคะ ก็คือ tend to be organized and prepared, like to make and stick to plans and are comfortable following most rules อันนี้คือเป็นมันมากเลยอะ
พยายามจะไม่อยากยอมรับว่าใช่ แต่ก็ใช่ค่ะ
Stick to plan ก็คือถ้า plan ไปแล้วก็จะแบบทำตาม plan อันนั้นไว้อย่างชัดเจนอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะแบบว่ารู้สึกสบายใจถ้าเกิดว่าได้ทำตาม plan เป็นคนเตรียมพร้อม ซึ่งอันนี้คือจริงทุกคน เพราะเวลาเราไปไหนด้วยกันชีจะเป็นคนวาง plan ทุกอย่าง ในขณะที่ฉันก็คือเป็นตัว P ใช่ไหม perceiver ก็คือ Prefer to keep their options open.
อืม
<laughs> Like to be able to act spontaneously and be like flexible with making plans. คือเราจะเป็นคนที่เราจะไม่มีการวางแผนทุกอย่างมันจะเป็นการแบบ flexible ทั้งหมดเราจะแก้ไขหน้าสถานการณ์ได้แผนมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเราไม่ซีเรียสกับเรื่องแบบนั้น
ซึ่งฟังอีกทีฉันก็ขมุกขมัวหัวใจ
แต่เราก็ไม่ได้ตุบตับตุบตับ แต่คือเราก็ไม่ได้ตุบตับตุบตับ ไม่อะคือปกติเรากับมันก็ไม่ได้ตีกันปะมันเป็นเพราะคือชีอะไม่ใช่เป็นคนที่ fix กับ plan ขนาดนั้น คือชีวาง plan แต่ว่าชีก็ยังแบบก็ flexible ได้บางที แล้วฉันก็พอจะไปตาม plan ได้บ้างถ้ามันมีมาให้แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อกำลังจะสื่อว่า
เรา adapt เข้าหาการ
เออได้ จริงๆอะอยากตีแต่ไม่มีโอกาส
ยังไม่มีโอกาสได้ตี
คือข้างหลังนี่ข้างล่างนี่หยิกอยู่
หยิก หยิก
หยิกบิก
นี่แบบรักกันดีตีกันตายความสัมพันธ์แบบเบตาดีน ความสัมพันธ์กลิ่นเบตาดีน
มันหอมนะ
เราพูดถึงตัวที่เราเหมือนกันบ้างไหมว่า
อืม ได้ค่ะ
สองตัวที่เราแบบเหมือนกันเลย ตัวแรกก็คือ
I introvert ซึ่งหมายถึงการรักสันโดษและชอบอยู่คนเดียว
Often like working alone or in small groups, prefer or a more deliberate pace and like to focus on one task at a time. แต่ ฉันเป็นคน multitasking ไม่ได้จริงแกทำได้ปะ
Yes sir ไม่ได้ ฉันโฟกัสกับการตัดคลิปฉันก็ตัดคลิปแบบเป็นบ้าอะไรเงี้ย
ใช่ คือถ้าแบบวันนี้ฉันมีแผนว่าฉันจะทำสิ่งนี้อะฉันก็ต้องแบบทำสิ่งนี้อะ
อืม ทำอย่างอื่นไม่ได้ มันก็เป็นจุดที่ดีที่เราเหมือนกันเพราะมันก็จะเข้าใจกัน ฉันดองแชทมันบ่อยแต่ว่ามันก็จะรู้ว่าช่วงที่ดองอ่ะคือหายไปไหน
เออหายไปทำงานอะไรเงี้ย
เออใช่
คือเราก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบต้องตามอะไรเงี้ย
อืมอืม
ส่วนตัว E ก็คือ extrovert นะคะ อันนี้คือไม่ใช่เราทั้งคู่ แต่ว่าเผื่อใครอยากรู้ว่ามันคืออะไรเนาะ ก็จะเป็นคนที่ energized by people enjoy a variety of tasks a quick pace แล้วก็ good at multitasking นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นคนที่แบบมี energy แบบ alert ซึ่งมันก็ไม่ได้แปลกอะไรกับคนที่แบบว่าสบายใจที่จะอยู่คนเดียวมากกว่า หรือสบายใจที่จะอยู่หลายคนมากกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราเหมือนกันที่เราเปลี่ยนทั้งคู่ใช่ไหม
Yes sir ใช่
จากตอนแรกที่เป็น F กันทั้งคู่
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น T ไปแล้วทั้งคู่นะคะ มันก็คือ
Thinking คือใช้ความคิดใช้เหตุผล มันเป็นกลุ่มของการตัดสินใจนะหมวดเนี้ย
Thinking อันนี้ก็คือแบบเป็น thinkers ใช่ไหม เขาก็จะ tend to make their decision using logical analysis, objectively weigh pros and cons and value honesty, consistency and fairness อันนี้ก็จะเป็นการตัดสินใจโดยใช้ logic ละ
มีหลักการมีเหตุผล
มีการแบบเปรียบเทียบระหว่างข้อดีข้อเสียต่างๆ
อืม
จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับความซื่อสัตย์ความซื่อตรง fair
ยุติธรรม
ส่วนเราสองคนในอดีตที่เป็นตัว F ก็คือ tend to be sensitive and cooperative
อืม
and decide based on their own personal values and how others will be affected by their action ก็ง่ายๆก็คือใช้
อืมอืม
อารมณ์และความรู้สึกมีความ sensitive มากกว่า
ส่วนตัวใช่ การใช้ชีวิตเราในปีนี้มันเปลี่ยนไปจริงๆ เรามีการแบบใช้สมองเราใช้ความคิดเยอะขึ้นจริงๆอ่ะ มันก็เลยออกไปทางนี้ แล้วคือเราทำอยู่ด้วยกันอ่ะมันก็ไม่แปลกถ้ามันจะพลิกมาในทางเดียวกัน
ไปในทางเดียวกันแต่ว่าอย่างที่เราพูดมาตลอดคือ MBTI มันก็เป็นแค่ สี่ตัวอักษรเออคือ
ใช่แล้วอย่าไปยึดติดมาก
ใช่ มันไม่สามารถที่จะอธิบาย คนทั้งคนหรือว่าแบบกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้ขนาดนั้น เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แบบเป็น guideline คือบางทีอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมคนนั้นเขาถึงคิดแบบนั้นตัดสินใจแบบนั้น
อืม
บางที MBTI ตัวนี้มันก็อาจจะช่วย guideline ได้บ้างว่าทำไมเขาถึงคิดและตัดสินใจแบบนั้น แต่ว่าทุกอย่างแล้วมันก็ล้วน base ตัวนิสัยของแต่ละบุคคล อีกทีนึงอยู่ดีนะทุกคน
ดูเอาขำขันคิกคักนะทุกคน
ใช่
ซึ่งพอมันขำขันคิกคักอะเราอยากคิกคักต่อไง
ใช่ แล้วก็มาแบบ ลองเล่นเกมมาตอบคำถามกันหน่อยเซ
ซึ่งการทำ MBTI เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบจิตวิทยา เราก็เลยอยากลองเล่นคำถามแนวจิตวิทยา เราที่มีแบบ MBTI ที่ต่างกันมันจะตอบคำถามแบบต่างกันไหมผลที่ออกมามันจะแบบ
อืม มันจะเกี่ยวกันไหม
เป็นยังไงมันเกี่ยวกันไหมของพี่อิงค์วรันธร
มันเกี่ยวกันไหม
คำถามแนวจิตวิทยา สิบห้า ข้อคำถามคิกคัก
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ทุกอย่างไว้ที่ description ข้างล่าง
ใน description เรา เริ่มเลยดีกว่า ข้อหนึ่ง สมมุติว่าคุณเจอสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายน่ากลัวตัวหนึ่งกำลังอาละวาดพังบ้านช่องข้าวของไปทั่ว คุณคิดว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นออกอาละวาดเพราะอะไรข้อหนึ่ง
ด้วย
มันหิวแล้วกำลังแบบตามล่าหาอาหาร ข้อสอง มันกำลังตามหาความรักที่หายไป ฮะ ข้อสาม มันดุร้ายเพราะมันน่าเกลียดน่ากลัว ข้อสี่ มันโกรธทุกอย่างในโลกนี้
ทุกอย่างในโลกนี้ว่ากูกับมึงตอบข้อเดียวกันแน่เลยอะหนึ่งสองสามก็คือ
ซึ่งก็คือมันหิวแล้วกำลังแบบตามล่าหาอาหาร
หิว ล่า
ข้อสอง
ขณะที่คุณกำลังเดินชมงานศิลปะในพิพิธภัณฑ์ศิลปะ คุณเห็นภาพภาพหนึ่งและคุณหยุดพิจารณาดูภาพนั้นอยู่นานมาก ภาพที่คุณเห็นเป็นอะไร หนึ่งก็คือภาพเหมือนจริง สองก็คือภาพวาดล้อเลียน สามก็คือภาพนามธรรม สี่คือภาพทิวทัศน์ธรรมชาติ หนึ่งสอง
สอง
สาม อันนี้อาจจะแค่ว่าเทสศิลปะเราตรงกัน
ก็คือ ภาพทิวทัศน์ธรรมชาตินะ ทิวทัศน์ธรรมชาติอะยิ่งเป็นภาพวาดที่แบบโหระดับนั้นอะแบบภาพใหญ่ๆอะ detail มันเยอะ
อืม
มันจะมีหลาย layer ไงให้เราแบบเราอาจจะต้องไปโฟกัส
เออ ใช่
ข้อสาม ถ้าคุณมียางลบวิเศษ
คุณนึกถึงเพลงนั่นมันเชื่อวิเศษ
ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้
เชือกวิเศษ
ถ้าคุณมียางลบวิเศษที่สามารถลบอะไรก็ได้คุณจะลบอะไร ข้อหนึ่งลบตัวคุณเอง ข้อสองลบคนรักของคุณ ข้อสามลบมือที่สาม
หนึ่งสองสาม
ข้อสี่
คุณกำลังยืนดูภาพวาดอยู่ในงานนิทรรศการศิลปะ แล้วมีคนแปลกหน้าคนหนึ่งมายืนข้างๆคุณ แล้วพูดบางอย่างกับคุณ คุณคิดว่าเขาจะพูดอะไร ระหว่างหนึ่งรูปนี้สวยจังนะ สองคุณคิดอย่างไรกับภาพนี้ สามขอโทษครับ กี่โมงแล้ว สี่คุณรู้ไหมว่าผมวาดภาพนี้เอง หนึ่งสองสามอุ้ยเริ่มตอบไม่เหมือนกันแล้วอะ
เราตอบข้อสาม ข้อสามบอกว่าขอโทษครับกี่โมงแล้ว
ของเราตอบข้อหนึ่งก็คือรูปนี้สวยจังนะ ส่วนตัวเราเรามองว่าคำว่ารูปนี้สวยจังเป็นการเริ่มต้นบทสนทนา
คือกูกลัวไง ฉันอยู่ในหนัง thriller ไอ้นี่อยู่ในหนังแบบเออ
อยู่หนังโรแมนติก
ข้อห้า คุณนอนอยู่ในโรงแรมที่มีวิวและท้องทะเลสีฟ้าคราม แล้วคุณก็เคลิ้มหลับไป คุณคิดว่าเมื่อตื่นขึ้นมา คุณจะเห็นวิวนอกหน้าต่างเป็นอย่างไร ระหว่างพระอาทิตย์เที่ยงวันที่เจิดจ้าอยู่เหนือทะเล ข้อสอง ทะเลมืดครึ้มภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว ข้อสาม ท้องทะเลที่ถูกปกคลุมด้วยไอหมอกเย็นๆ ข้อสี่ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ตรงเส้นขอบฟ้า
อันนี้ได้เลยได้ก่อนอ่านช้อยอีกหนึ่งสองสาม
สอง ตอนแรกจะตอบสองแล้วสี่
จริงๆฉันก็ลังเลสองกับสี่
อ้าว <laughs> ข้อหก
ขณะที่คุณกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ในบ้าน ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น คุณมองลอดช่องประตู คุณเห็นชายแปลกหน้า ดูจากการแต่งตัวคุณคิดว่าคนจะเป็นช่างซ่อมอะไรสักอย่าง คุณคิดว่าเขาเป็นช่างซ่อมอะไร หนึ่ง ช่างไฟ สอง ช่างประปา สาม ช่างแอร์หรือช่างพัดลม สี่ ช่างซ่อมโทรทัศน์ และเครื่องเสียง หนึ่ง สอง สาม
ข้อเจ็ด
ว้าว
สมมุติว่าคุณเป็นนักร้องที่กำลังจะได้ออกอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเอง คุณอยากจะให้ปกเทปของคุณเป็นรูปอะไร
อันนี้ตอบได้เลยอะ
ข้อหนึ่งภาพถ่ายสถานที่หรือวิวสวยๆ ข้อสองภาพการ์ตูน ข้อสามภาพนามธรรม ข้อสี่ภาพตัวคุณเอง
หนึ่ง สอง สาม ส่วนตัวคือตอนที่เราคิดอะอันเนี้ยนึกถึงตอนที่ทำงาน photobook ส่งอะ
อ๋อ
เรานึกถึงภาพหน้าปกอันนั้นอะเพราะถ้าฉันมีฉันจะใช้รูปนั้น ตอนนั้นถ่ายแบบหน้าต่างเครื่องบินอะไรแบบเนี้ย
โอ้
เออเป็น feel ประมาณนั้นแบบเป็น mood ข้อแปดก็คือมีกระดาษอยู่หนึ่งแผ่นให้คุณใช้กรรไกรตัดกระดาษออกเป็นสองส่วน คุณจะตัดแบบใด หนึ่งก็คือตัดตรงกลางแบ่งตรงๆ สองก็คือตัดเป็นเส้นโค้งกลับไปกลับมา สามตัดเป็นเส้นหยักๆแบบซิกแซก สี่ตัดเป็นเส้นโค้งมนเส้นเดียว หนึ่ง สอง สาม ข้อสิบ ส่วนไหนของขนมเค้กที่คุณจะเลือกกินระหว่างหนึ่งส่วนที่มีสตรอเบอรี่ สองส่วนที่มีของตกแต่งที่ทำจากพลาสติก
แล้วคนเราจะกินพลาสติกไปทำไมวะ
สามส่วนที่มีของตกแต่งที่ทำจากน้ำตาล สี่ส่วนที่เป็นช็อกโกแลต ห้าส่วนที่มีเวเฟอร์ แกจะตอบได้เลย แล้วฉันรู้เลยว่าแกตัดข้อไหนออกข้อแรก หนึ่ง สอง สาม
ข้อสิบเอ็ด เมื่อคุณเดินไปตามถนนแล้วชนถังขยะล้มตุ้มซ่ามเนาะ คุณคิดว่าข้างในถังขยะใบนั้นมีอะไรอยู่ ข้อหนึ่งไม่มีอะไรเลยเป็นถังขยะเปล่า ข้อสองเป็นกองขยะกระจายเกลื่อนเต็มถนน ข้อสามมีขยะที่เป็นเศษอาหารหรือขยะสด ข้อสี่เป็นถุงดำใส่ขยะผูกไว้เรียบร้อย
หนึ่ง สอง สาม ข้อสิบสอง คุณดูทีวีในห้องนั่งเล่นจนดึกจากนั้นคุณจึงปิดทีวีขึ้นไปนอน เมื่อคุณเปิดประตูห้องนอนคุณเห็นงูอยู่บนเตียง คุณจะทำอย่างไร หนึ่ง วิ่งหนี สอง ตกใจแต่ไม่กลัวมากนัก แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร สาม ตกใจแต่ไม่กลัวมากนัก แล้วคิดหาวิธีไล่หรือให้คนมาช่วยไล่มันไป หนึ่ง สอง สาม
มาจับมันออกไป ข้อสิบสาม คุณขับรถชมทิวทัศน์ริมชายหาดซึ่งมีต้นปาล์มขึ้นเป็นระยะ เมื่อถึงจุดที่มีวิวสวยคุณเลยจอดรถและวาดภาพเพื่อเก็บไว้ดู โอ้ มีอารมณ์ศิลปิน คุณจะวาดภาพต้นปาล์มทางขวามือให้มีลักษณะอย่างไร ข้อหนึ่งสูงกว่าต้นปาล์มเดิม ข้อสองสูงเท่ากับต้นปาล์มเดิม ข้อสามเตี้ยกว่าต้นปาล์มเดิม
หนึ่ง สอง สาม อุ๊ย แล้วก็ตอบไม่เหมือนกันหลายข้อเหมือนกันนะเนี่ย สิบสี่ สมมุติว่าคุณไปซื้อโดนัทแบบสอดไส้มาจากร้านเบเกอรี่
อิ้ว
เมื่อกลับมาบ้าน และเริ่มกินคุณก็พบว่ามันไม่มีไส้ข้างใน คุณจะทำอย่างไรกับโชคร้ายครั้งนี้ หนึ่ง เอาโดนัทที่ไม่มีไส้กลับไปเปลี่ยนที่ร้าน สอง พูดกับตัวเองว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วก็กินโดนัทที่มีอยู่ สาม ไม่กินโดนัทที่ซื้อมา แล้วก็หันไปทานอย่างอื่นแทน หรือว่าสี่ พยายามหาอย่างอื่นมาใส่เป็นไส้แทนเพื่อให้รสชาติที่ดีขึ้น หนึ่ง สอง สาม
ข้อสิบห้าข้อสุดท้ายแล้วนะ ถ้ามีไข่ชนิดหนึ่งอยู่ตรงหน้าคุณ คุณคิดว่ามันเป็นไข่ของอะไรระหว่างข้อหนึ่งไข่งู ข้อสองไข่เต่า
ที่เป็นขนม
ก็ไอ้ขนมเล็กๆคือไข่ขนมนกกระทา
ไข่เต่า
ไข่นกกระทา
ไข่เต่า
ไข่นกกระทา ข้อสามไข่ไดโนเสาร์ ข้อสี่ไข่ไก่
หนึ่งสองสาม
มาที่เฉลยกันแล้ว
อือหือ
ตัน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 
อย่างสวนสยามเลยแต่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 
ตัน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 ข้อหนึ่งสัตว์ประหลาดเป็นตัวแทนของด้านมืดในนิสัยของคนเราทุกคน
แต่แต่
และความโกรธของสัตว์ประหลาดก็คือสาเหตุที่ทำให้คุณรู้สึกกดดันในชีวิต
อืม
ซึ่งเราตอบเหมือนกันใช่ไหมข้อนี้มันคือข้อหนึ่งมันหิวและกำลังหาอาหาร มันหิวคุณกำลังต่อสู้กับความอยากอาหาร หิวไหมมึงบุฟเฟ่ไหม
อุ๊ย ไม่แต่เขาบอกว่าคุณอาจจะกำลังควบคุมน้ำหนักหรืออดอาหารอยู่แต่คือฉันกินแบบ
จริงครึ่งไม่จริงครึ่งยังกินไม่เลิกแต่คือก็รู้สึกผิดว่า
เออแต่ก็รู้สึกผิด
รู้สึกผิดว่าเฮ้ยมันต้องลดแล้วหรือเปล่า ข้อสองภาพที่คุณเห็นเป็นการสื่อถึงเสน่ห์ที่ซ่อนในตัวคุณ
ภาพอยู่ทางธรรมชาติอันนี้ข้อนี้ตอบเหมือนกัน
คุณเป็นคนสุภาพอ่อนโยน ข้อสามถ้าคุณมียางลบวิเศษที่สามารถลบอะไรก็ได้ คุณอยากจะลบอะไรมากที่สุด
อันนี้เราก็ตอบเหมือนกัน
ลบมือที่สามก็คือคนที่เลือกลบมือที่สามเขาบอกว่าคุณเป็นประเภทที่ลุยที่จะไม่ปล่อยให้ปัญหาเรื่องความรักค้างคาจนเป็นปัญหาเรื้อรัง
ฉันก็จริงนะฉันไม่ชอบปล่อยอะไรมันค้างคามีอะไรก็พูดมีอะไรก็เคลียร์สิ
อย่าพูดรับไม่ได้ ข้อสี่คำตอบที่เลือกแสดงถึงวิธีที่คุณแสดงออกเมื่อพบใครคนหนึ่งเป็นครั้งแรก เรากำลังดูรูปอยู่แล้วมีคนมาคุยกับเราว่าเขาจะพูดกับเราว่าอะไร
อืม ตอบไม่เหมือนกัน
ใช่ทัชจันตอบว่า
เรื่องนี้สวยจังก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและเป็นมิตรกับคนอื่นได้ง่าย
ก็จริงนะ ตอนทีสิสแกเป็นคนคุยกับฉันก่อน
ก็กูไม่มีเพื่อน
ส่วนเราอะเลือกข้อสามที่เขาพูดว่าขอโทษครับกี่โมงแล้ว คุณค่อนข้างจะเก็บตัวไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการทำความรู้จัก
ก็ถึงจะมีฉันไง
ก็จริง ชีดูสวยขึ้นมาเลยนะในอันเนี้ย ข้อห้านะ วิวนอกหน้าต่างโรงแรมแสดงถึงสิ่งที่คุณต้องการจากความรัก
อันนี้ไม่เหมือนกันด้วย
ชีเลือกทะเลมืดครึ้มภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมู่ดาว หมายถึง
โอ้ my god คุณให้ความสำคัญกับความซื่อสัตย์ระหว่างคู่รักเป็นอย่างมาก
ส่วนเราเลือกข้อสี่ก็คือพระอาทิตย์กำลังจะตกดินอยู่ตรงเส้นขอบฟ้า คุณต้องการความรักที่สวยงามและสมบูรณ์แบบก็
ก็ชีก็เป็นแบบ perfectionist อะเนาะข้อต่อไป
คนที่มาเคาะประตูสื่อถึงปัญหาในครอบครัวที่คุณพยายามไม่สนใจหรือไม่ยอมรับ ซึ่งชีเลือกช่างประปา
ก็คือความเข้าใจกันของคนในครอบครัวหรือไม่ได้ให้กำลังใจในการใช้ชีวิตต่อวัน
ส่วนของเราเป็นช่างแอร์หรือช่างพัดลม ซึ่งหมายถึงปัญหาจากนอกบ้านที่มีผลต่อครอบครัวเรา อาจจะมาจากการทำงานของคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้าน อุ๊ย
อุ้ย
ข้อเจ็ดนะ สมมุติว่าคุณเป็นนักร้องที่กำลังจะได้ออกอัลบั้มเดียวเป็นครั้งแรกของตัวเอง
อืม
คุณอยากจะให้ปกเทปเป็นรูปอะไร
คือ นิสัยที่คุณคิดว่าเป็นนิสัยที่ดีที่สุดในตัวคุณและต้องการให้คนอื่นรับรู้ถึงลักษณะนิสัยของคุณ
คุณทัชจังเลือก
สถานที่หรือวิวสวยๆ คุณเห็นว่าตัวเองเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนสุภาพ ทุกคนกรุณารับรู้ว่าฉันเป็นคนอ่อนโยนและเป็นคนสุภาพ แม้ฉันจะพูดคำหยาบบ่อยแต่ฉันเป็นคนอ่อนโยนและสุภาพมาก เอ้ยมึงก็ย้อนแย้งตัวเองปะวะ ฉันเป็นคนอ่อนโยนและสุภาพมากค่ะทุกคน
ส่วนเราเลือกเป็นภาพนามธรรมนะ คุณเป็นคนมีความสามารถและมีความคิดสร้างสรรค์เป็นเลิศ
เอาสวยเลย
ข้อแปดนะ วิธีการตัดกระดาษของคุณ แสดงถึงวิธีที่คุณจะใช้ในการตัดความสัมพันธ์กับคนรัก เราเลือกการตัดตรงกลางแบ่งตรงๆ เขาบอกว่าหมายถึงคุณเป็นคนเด็ดขาดที่จะสามารถจบความสัมพันธ์ได้ทันทีไม่มีการเสียใจใดทั้งสิ้น
จริงเหรอวะ
ก็
คือถ้ามันจบมันก็ไม่ค้างคานั่นแหละของมึงอะ
คือ เออใช่ใช่ก็คือจบก็ไม่ค้างคาแต่ให้มันจบนะ ให้มันจบแล้ว
ของฉันนะตัดเป็นเส้นโค้งมนเส้นเดียวคือแบบใช้วิธีการจบความสัมพันธ์แบบนุ่มนวล
แบบนุ่ม
ฉันจบแบบนุ่มนวลใช่
ชับชับเลยฉันจะชับชับเลย
เลยตัดเลยจับจับจับตัดให้ขาดเลยจับจับจับ
ข้อสิบนะ ส่วนของขนมเค้กที่เลือกจะแสดงให้เห็นถึงลักษณะนิสัยของคุณ
ฉันเลือกส่วนที่มีสตรอเบอรี่คุณเป็นคนที่มีศีลธรรมและจะไม่ยอมทำผิดพลาดไม่ว่ากรณีใด
ส่วนของเราคือเลือกส่วนที่เป็นช็อกโกแลต เขาบอกว่าคุณเป็นคนมีเหตุผลและเป็นผู้นำ และรักที่จะได้ควบคุมสิ่งต่างๆ
ๆ มันจริง
ข้อสิบเอ็ด การเตะถังขยะล้ม และเห็นขยะกระจายออกมาในรูปแบบไหนเนี่ยเขาบอกว่ามันคือสิ่งที่คุณอยากจะซ่อนจากสายตาคนอื่นๆ เราเห็นเป็นขยะกระจายเกลื่อนเต็มถนน คุณพยายามจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าเป็นคนตรงไปตรงมาแต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีความรู้สึกที่ซ่อนเร้นภายในใจ
จริงครับติง
ของฮาจาง
เป็นถุงดำใส่ขยะผูกไว้เรียบร้อย คนพวกนี้ควบคุมตัวเองได้อย่างดีไม่ค่อยแสดงความรู้สึกออกมาให้ใครเห็น
อันนี้ก็แอบตรงเพราะว่าเราก็ pretend ถูกเข้มแข็งอะ
ฉันก็ทำเป็นแบบไม่รู้สึกอะไร
เออเขาเก็บเก่งอะข้อสิบสอง ปฏิกิริยาของคุณเมื่อเห็นงูบ่งบอกถึงทัศนคติของคุณต่อ
คุณพรหมลิขิต
คุณพรหมลิขิตที่จะเข้ามาในชีวิตเราแต่ฉันจะวิ่งหนี
อืม วิ่งหนี
เขาบอกว่าคุณจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องคุณความรัก
คุณคนนั้น
กลัวที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับใครสักคน อะไรอะทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
คอนเทนต์ขอเอาอะ
มันเลือกข้อข้อสองข้อสองมันบอกว่าตกใจแต่ไม่กลัวมากนะ
สอง ตกใจแต่ไม่กลัวมากนักแต่ก็
แต่ไม่รู้จะทำอะไร เขาบอกว่าคุณไม่กลัวที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนที่คุณพอใจ <laughs> ก็ประมาณนั้นสำหรับคุณพรหมลิขิตของเรา ข้อสิบสาม
Go for it
ความสูงของต้นปาล์มคือความหลังฝังใจที่มีต่อคนรักเก่าอ่ะของไมค์ตอบว่ารูปต้นปาล์มที่เราจะวาดใช่ป่ะ เราจะวาดสูงกว่าต้นปาล์มเดิม มันหมายถึงคุณไม่มีความผูกพันกับคนรักเก่าเหลืออยู่เลย สภาพจิตใจของคุณฟื้นกลับคืนมาใหม่เรียบร้อย ตัดแล้วก็ตัดเลยไงไม่มีความทรงจำเหลือ
แต่ฉันคือเตี้ยกว่าต้นปาล์มเดิม แต่เขาบอกว่าคุณไม่ลืมเรื่องราวของคนรักเก่าได้ แต่ถามว่าในแง่ไหน
ก็ แต่ก็จริงอ่ะ ชีแบบบวกลบชีก็ไม่ลืมปะถ้าพูดขึ้นมาก็ด่าได้ตลอด หรือไม่ก็แบบยัง
ก็ชมได้ตลอดก็อวยได้ตลอด
ได้ตลอดอืม ข้อสิบสี่นะ สิ่งที่คุณเลือกในสถานการณ์นี้แสดงถึงบทบาทของคุณในหมู่เพื่อนๆ เมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเป็นเรื่องโดนัทไม่มีไส้อ่ะ
ตอบเหมือนกัน อืม แต่เราตอบเหมือนกัน
กินเข้าไปเถอะกินได้
อืม
มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันหมายถึงคุณไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันกวนใจคุณ โดยการยอมให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วปล่อยมันไป Let it be Let it be
Go คนละเพลงเหรอ
มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเราเดินไปแล้วเราเจอไข่ใบหนึ่งอยู่ตรงหน้าเราเห็นเป็นไข่อะไร ซึ่งหมายถึงความหวังและความฝันที่คุณจะมีกับลูกของตัวเองค่ะ ซึ่งเราตอบว่าไข่ไดโนเสาร์ ฮัทรันก็ตอบว่าไข่ไดโนเสาร์ใช่
ทั้งคู่
มันหมายถึงว่าคุณอยากให้ลูกโตขึ้นเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
ต้องการให้เขาแบบมีความเป็น unique เป็นตัวของตัวเอง
มันคอเอาเราทุกข้อเลยอ่ะ สิบห้าข้อเนี้ย
เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครแบบอยากลองไปเล่นตาม เพราะว่ามันก็มีบางข้อที่เราแบบไม่ได้เฉลยเนาะ เพื่อให้ทุกคนไปลองเล่นตาม
ประมาณนี้สำหรับวันนี้
ถูกต้อง
ผลประกอบการในวันนี้ก็คือแบบทำให้เราว้าวในหลายๆเรื่องในหลายๆจุด แล้วก็รู้สึกอยากให้ทุกคนไปลองมากจริงๆ
ใช่ เออ แบบคิกคักคิกคักเรียนรู้ตัวเองมากขึ้น
แต่ที่สำคัญคืออย่าไปยึดติดนะคะทุกคน
ใช่ ดูแบบเป็นไอเดีย
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกด กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
ให้เราด้วย
และในคลิปต่อๆไปเราจะทำอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามกัน
อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ